สุโขทัย ชินเป็นคนเพิงกงครับเป็นเด็กบ้านนอกแต่ชอบร้องเพลงจนกระทั่งมีโอกาสได้ไปอยู่กับครูเพลง ครูพยงมุกดาครูพิบูลบุตรขัน และต่อมาครับชินกรก็ได้มีโอกาสร้องเพลงยอยศพระนอ รอยรูปอิน ยาฟ้า มา องค์ในลาแหล่งให้ คน ชม ก็กลายเป็นเพลงที่โด่งดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับเป็นเหตุให้คนสุโขทัยคนบ้านกงครับกลายเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในนามของชินกรไกรลาภ มีเรื่องมีข้อมูลอยู่ข้อมูลหนึ่งคือตอนที่ชินกรเนี่ยไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นนักร้องชินไม่ได้ไปคนเดียวแต่ชินไปพร้อมกับเพื่อนรักนามว่าทิวสุโขทัย ตอนที่ฝากเนื้อฝากตัวก็ครูเพลงครูพยงมุกดาครูพยงตัดสินใจรับทิวครับแต่ไม่รับชิน เพราะสมัยก่อนนักร้องเนี่ยหนึ่งหน้าตาจะต้องมาเป็นลำหนึ่ง ถ้าหน้าตาบ้านนอกบ้านนอกอย่างชินกรเนี่ย ไม่ผ่านปรากฏว่าครูตัดสินใจรับทิวเพราะทิวหน้าตาทำไมครับ ดูดีมากในสมัยเมื่อห้าสิบแปดหรือเจ็ดสิบแปดสิบปีที่แล้ว แต่ทิวบอกว่าครู ถ้าให้ผมไปคนเดียวโดยที่ไอ้ไอ้ชินเพื่อนผมไม่ได้ไปผมก็ ไม่ไป เป็นเหตุให้ครูพยงจึงต้องจำใจรับสองคนเลยครับรับทั้งสองคนไป ปรากฏว่าวันหนึ่งครับสองคนเนี่ยทั้งทิวและชินเนี่ยนั่งคุยกันจะไปเที่ยวสักหน่อยนั่งกันไปเที่ยวอย่างนี้นัดสาวไว้ฝนตกไปไม่ได้ครูไพบูลย์บุตรขันนั่งอยู่ใกล้ๆเขาเป็นครูเพลงได้ยินคำว่าฝนตกฝนตกครับเกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาแต่งเป็นเพลงลูกทุ่งขึ้นมาเพลงหนึ่งก็คือ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา แต่ปรากฏว่า เพลงนี้ครูไพบูลย์แต่งเพราะได้ไอเดียจากคนสุโขทัยสองคนแต่คนที่โชคดีไม่ใช่คนสุโขทัยครับที่ได้ร้องเพลงกลายเป็นคน กลายเป็นคนเพชรบุรีนั่นคือรุ่งเพชรแหลมสิงห์เป็นคนร้องนะครับ เนี่ยเกิดเพลงฝนเดือนหกขึ้นมาส่วนทิวที่หน้าตาดีเนี่ยต่อมาครับครูเพลงได้แต่งเพลงนี้ให้ท่านร้องก็คือ คิดถึง พี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกันอย่างนี้ น้องคิดถึ พี่เชื่อไหม ปรากฏว่า ทิวร้องแต่เพลงนี้ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่จนกระทั่งคนประจวบคีรีขันธ์ศรคีรีศรีประจวบเอามา cover แล้วก็ดังทั่วฟ้าเมืองไทยต่อมาทิวหันไปเอาดีทางด้านการแสดงภาพยนตร์ แต่ยังเป็นพระรองอยู่พระรองจากใครสมัยนั้นดังสุดคือมิตรชัยบัญชา รองลงมาคือสมบัติเมธานี แต่นักเรียนลองดูครับสามคนเนี่ยใครหล่อสุด คนสุโขทัยหล่อสุดแต่โชคร้ายคนสุโขทัยที่กำลังจะดังนะครับไม่งั้นดังพอๆกับสามคนสองคนนี้เลย ปรากฏว่าคนสุโขทัยคนนี้โชคร้าย อายุประมาณยี่สิบเอ็ดกว่าๆมีคนไปพบว่าท่านนอนหมดลมหายใจอยู่ในห้องพัก จากวันนั้นจนถึงทุกวันนี้ มันยังเป็นเงื่อนงำว่า ท่านเสียชีวิตเพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ามันเป็นฆาตกรรมอำพราง ยังบอกไม่ได้ นะครับแล้วก็คงไม่มีใครบอกได้แล้ว นะครับเพราะมันนานผ่านไปเป็นห้าสิบหกสิบปีแล้ว คนสุโขทัยคน